สวัสดีครับสลามอะลัยกุม วันนี้ เราก็มาทำอาหารง่ายๆสไตล์ยิบไปเรื่อย กับการกางเต็นท์แคมปิ้ง ไปดูกันว่าเป็นเมนูอะไร นี่ ปลากระป๋องง่ายๆต้มยำปลากระป๋อง เลย อาย
อ้าวทำดีละ
ทำดุลิลละ
อาบน้ำแล้วสบายไฟฟังรู้ป่ะน้ำอุ่นไม่ได้อาบ อาบในส้วม ล้างห้องน้ำแล้วก็คือ
น้ำอุ่นไม่ได้อาบ
หรอนี่คนต่อเป็น10 คิว
แล้วมันมีอยู่แค่2 ห้อง
ใส่น้ำ
ไอเนี่ยก่อนจะออกไอคนก่อนนั้นบอกว่า
พอ ปิดไฟ ใบมะกรูด
ได้เรื่องไหมพ่อ
ได้ไหม
คนนิดนึง
อยากกิน จะกินแบบดองไม่ใส่ข้าว
โอเค ปิดฝาปิดฝา
ใช่เล่นกันจนดูรี่แล้ว
ควันออกเดือดแล้วเดือดแล้ว ต้มยำปลากระป๋อง
กินไม่เป็นอันนี้ต้องใส่น้ำจิ้มต้องใส่น้ำจิ้ม เดี๋ยวกินแบบนี้เดี๋ยวมันจะอ้วก ค่ะต้องมี บีชอบชิม เย้เย้ เดี๋ยวหก รินโอ้ยรินอย่าให้หกนะริน กี่คะแนน ถามกี่คะแนน
8 คะแนนลูก
กี่คะแนน
ไม่ต้องกินไง ไม่แปดอ่ะ
10แล้ว
ปิดไฟให้หน่อย ปิดไฟให้หน่อย อ๋อเอามานี่เอามานี่ เลี้ยงหน่อยดิเอาวางไว้นะวางไว้นะมันเลอะน้ำจิ้มเลยเนี่ยกินน้ำจิ้มเผ็ดน้ำจิ้มนะบอกว่า เอากุ้งเอากุ้ง
เรียบร้อยครับกับต้มยำปลากระป๋องสไตล์ยิบไปเรื่อย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ